สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะอากาศร้อนจัดในช่วงนี้เนี่ยนะคะ ส่งผลเสียต่อสุขภาพร่างกายของคนเราอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยล่ะค่ะ
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งสุขภาพดวงตานะคะ ซึ่งสำหรับใครก็ตามที่ต้องออกแดดเป็นประจำผู้ที่ขับขี่รถเนี่ยนะคะ ทางกรมควบคุมโรคค่ะ
ครับ
ฝากมาเตือนนะคะว่าอย่าลืมสวมแว่นตากันแดดทุกครั้งป้องกันโรคต้อชนิดต่างๆกันด้วยนะคะ
โดยเฉพาะคนที่ขับรถขับรากลางแดดจัดเป็นประจำเนี่ยนะครับ เพราะว่าแสงแดดที่แรงจัดจะทำให้คุณเกิดการสายตาพร่ามัวมองทางไม่ชัด จนอาจจะนำไปสู่การเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ ดังนั้นก็ควรจะเลือกหาแว่นตาคู่ใจไว้สักอันหนึ่งนะครับ ซึ่งไม่จำเป็นต้องแพง หรือว่ามียี่ห้อเสมอไปครับ เพราะว่ามีคนบอกมาด้วยบอกว่าแว่นกันแดดราคาร้อยกว่าบาทนี่แหละครับ สามารถป้องกันแสงแดดได้ดี
ค่ะ ใช่เรื่องนี้นะคะเป็นคำยืนยันเลยค่ะจากทางอธิบดีกรมควบคุมโรคนะคะที่บอกว่าแว่นกันแดดที่ดีมีคุณภาพไม่เกี่ยวกับราคาหรือยี่ห้อเสมอไปนะคะเพราะว่าจากการทดสอบคุณภาพแว่นตาต่อการป้องกันแสง
อืม ครับ
ยู วี พบว่าแว่นกันแดดราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทที่ผ่านมาตรฐานความปลอดภัยของอเมริกาหรือ The American National Standards ก็สามารถป้องกันแสง ยู วี ได้เหมือนกับแว่นแบรนด์เนมราคาแพงทั่วไปนะคะ
อยู่ที่เราจะเลือกนี่แหละครับ นอกจากนี้แว่นที่มีคุณภาพดีก็ควรจะมีข้อความ เอ่อ สี่ร้อย ยู วี Protection เนี่ยนะครับ อ่านกันง่ายๆแบบนี้นะครับ ระบุอยู่บนตัวฉลากของแว่นนะครับ หรือว่าบนตัวแว่น เพราะว่ามันจะหมายถึงการเคลือบสารป้องกันรังสี ยู วี ในระดับที่ปลอดภัย หรือถ้ามีสัญลักษณ์ ซี อี ซึ่งเป็นตรารับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์จากยุโรปกำกับอยู่ ก็ถือเป็นการการันตีคุณภาพเบื้องต้นได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งก็เคยมีการสำรวจครับว่าแว่นตากันแดดแฟชั่นที่ไม่ได้มาตรฐานจะใส่แล้วปวดตา นั้นก็มีอยู่จริงๆเนี่ยนะครับ แต่ว่าแบบที่มีคุณภาพก็มีอยู่ถึงแม้ว่าจะราคาไม่แพง แต่ต้องเลือกกันดีๆนะ
ใช่ค่ะ ทั้งนี้ก็อยู่ที่แหล่งที่ซื้อแล้วก็ผู้ขายที่ไว้วางใจได้นะคะซึ่งจะต้องดูที่ฉลากบอกคุณสมบัติว่าสามารถป้องกันรังสี
ครับ
ยู วี เอ และ ยู วี บี ได้เท่าไหร่ด้วยนะคะ ซึ่งสำหรับผู้ขับรถค่ะ แล้วก็ผู้ที่ต้องทำงานกลางแจ้งเป็นประจำ ต้องเลือกแว่นที่เหมาะกับกิจกรรมกลางแจ้งนะคะ ที่ควรป้องกันรังสี ยู วี ได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และกรองแสงได้ หกสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าเป็นไปได้เลือกค่าเปอร์เซ็นต์ยิ่งสูงยิ่งดีต่อสายตาคุณนะคะ
และหากจะถามหาวิธีการเลือกสีของเลนส์เนี่ยนะครับของแว่นกันแดดให้เหมาะกับการขับรถก็มีคำแนะนำนะครับจากผู้จัดการฝ่ายผลิตภัณฑ์แว่นกันแดดของบริษัทชื่อดังแห่งหนึ่งครับว่าควรจะเลือกเลนส์สีเขียวแล้วก็สีเทาเพราะว่าจะช่วยให้การมองเห็นนั้นเป็นธรรมชาติมากที่สุดครับแต่ถ้าหากคุณขับรถในตอนแสงน้อยก็ควรจะเลือกเลนส์สีฟ้าใสหรือเป็นเลนส์ใสแล้วก็สีเหลืองเนี่ยนะครับที่จะช่วยป้องกันการสะท้อนของไฟส่องถนนส่วนการขับรถในเวลาที่อากาศมัวท้องฟ้ามืดครึ้มเลนส์ที่เหมาะสมที่สุดเขาบอกว่าเป็นสีเหลืองนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าจะช่วยลดความสว่างของแสงได้มากที่สุดทำให้ทัศนวิสัยในการมองเห็นนั้นดีขึ้นและสามารถมองเห็นได้ในระยะไกลยิ่งขึ้นด้วยครับ
ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ สิ่งสำคัญก็คือว่าสีอะค่ะ ที่เรามองเห็นไปยังไงก็ได้อย่าให้ผิดเพี้ยนไปจากเดิม
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งสีของไฟจราจรเนี่ยสำคัญที่สุดเลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็ใครที่ไม่เคยจะซื้อหา เรื่องของแว่นกันแดดเนี่ยนะครับ เพราะว่าเข้าใจมาตลอดว่าแว่นดีๆเนี่ยราคามันจะแพงหรือถ้าเกิดจะซื้อแว่นราคาถูกก็กลัวว่าจะไม่ได้คุณภาพไม่มีมาตรฐานเนี่ยนะครับก็ควรต้องนำข้อมูลของเราวันนี้ไปเลือกหากันได้
ค่ะใช่ ค่ะ ใช่ ต้องใส่ก่อนที่ต้อเนื้อต้อลมเนี่ยจะถามหาเอานะคะ
ครับ
โรคนี้คนไทยก็เป็นกันเยอะเหมือนกันนะคะ เพราะถึงแม้ว่าต้อเนื้อและต้อลมเนี่ยนะคะ จะไม่เป็นอันตรายถึงขั้นทำให้ตาบอดแบบต้อหินและต้อกระจก แต่ว่ามันทำให้ผู้ป่วยทรมานเช่นกันนะคะ โดยต้อเนื้อค่ะจะมีลักษณะเป็นแผ่นเนื้อสีแดงๆรูปสามเหลี่ยมนะคะ งอกจากตาขาวลามเข้าไปในตาดำ และมันจะค่อยๆโตลุกลามอย่างช้าๆเข้าไปในตาดำนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยกินเวลาร่วม สิบ ปีเลย ถ้าเป็นมากก็จะลามเข้าไปถึงกลางตาดำค่ะ ปิดรูม่านตาซึ่งก็จะปิดบังการมองเห็นทำให้ตามัวได้นะคะ
ครับ ส่วนต้อลมเนี่ยเป็นโรคที่คล้ายคลึงกับต้อเนื้อนะครับ มีลักษณะเป็นก้อนขาวหรือว่าเหลืองนูนๆอยู่ข้างๆตาดำของเรา โดยไม่ได้ลุกลามเข้าไปในตาดำอย่างต้อเนื้อครับ อย่างไรก็ตามทั้งต้อเนื้อและต้อลมก็อาจจะทำให้เกิดการอักเสบขึ้นมาได้ จะทำให้ตาขาวในบริเวณใกล้เคียงเนี่ย แดงขึ้นมานะครับ แล้วก็ซึ่งอาการที่สังเกตได้ของคนที่เป็นต้อเนื้อและต้อลมก็คือ จะมีอาการเคืองตาแสบตาน้ำตาไหลตาแดงคันตา ถ้าเกิดเป็นน้อยเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้ตาเนี่ยไม่มัวมาก แต่ถ้าเกิดเป็นมากในกรณีของต้อเนื้ออาจจะลุกลามเข้ามาถึงกลางตาดำ ก็จะทำให้ตามัวลงมองเห็นได้ชัดเจนน้อยลง
ใช่แล้วล่ะค่ะทั้งนี้ต้อเนื้อและต้อลมเนี่ยนะคะ
ครับ
เป็นโรคที่คล้ายคลึงกันเกิดจากสาเหตุเดียวกัน นั่นก็คือเกิดจากการแพ้การระคายเคืองนะคะ อันเนื่องมาจากแสงแดดแบบนี้แหละค่ะ รวมถึงฝนฝนนะคะ แล้วก็ลมด้วย โรคนี้จึงมักเกิดกับผู้ที่ทำงานกลางแจ้งนะคะ ดังนั้นแพทย์ค่ะก็เลยแนะนำให้ผู้ป่วยโรคนี้ใส่แว่นกันแดดไว้เสมอในเวลาออกกลางแจ้งนะคะ ทั้งนี้เพื่อลดอาการต่างๆ ทำให้รู้สึกสบายตาขึ้น และอาจรักษาด้วยวิธีการหยอดตานะคะ ในระยะที่ยังเป็นไม่มากทั้งนี้ก็เพื่อบรรเทาอาการระคายเคืองนะคะ และทำให้ตาไม่แดง แต่ว่ายาหยอดตานี้ค่ะ ไม่ได้ทำให้ต้อเนื้อหรือต้อลมนั้นหายไปนะคะ
ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถึงการเลือกแว่นกันแดด หรือแม้แต่กระทั่งแว่นสายตาก็ตามไม่ควรจะให้คับหรือหลวมจนเกินไปนะครับ บางท่านเนี่ยใส่หลวมลงมาจนถึงจมูกเลย
อืมค่ะ
ตกมาอยู่ที่จมูกเนี่ยนะครับ ก็จะส่งผลกระทบต่อการมองเห็นได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของการที่จะใช้แว่นสายตาหรือแว่นกันแดดเนี่ยควรจะเลือกให้ดีเพราะไม่งั้นจะปวดหัวได้
ใช่แล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวจะไม่ได้ป้องกันอย่างที่เราอยากจะให้เป็นนะคะซึ่งเวลาสวมแว่นกันแดดแล้วค่ะ
ครับ
อีกอย่างหนึ่งก็คือให้แสงเนี่ยลอดผ่านเนี่ยได้น้อยที่สุดทั้งบนและก็ล่างนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือให้ดวงตาเนี่ยอยู่กลางแว่นตาพอดีนะคะ
ครับ
ถึงจะถูกต้องที่สุดนะคะ
ใช่ครับ ก็อย่าลืมนำไปปรับใช้กันในช่วงหน้าร้อนแดดจัดๆแบบนี้ด้วยเนี่ยนะครับ
ค่ะ